จริงๆการเบี้ยวหนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดเพียงแต่ว่าเราก็แอบกังวลนะครับว่ามันจะเกิดโดยเจตนา
อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหลายประเทศพุ่งขึ้นด้วยนะคะ ยุโรปญี่ปุ่นนี่หนักเลยนะคะ
คือประวัติส่วนตัวของทรัมป์ในฐานะนักธุรกิจไม่ค่อยดีในเรื่องนี้พูดง่ายๆนะครับคือคนที่เคยเบี้ยวหนี้มาก่อนแล้วพยายามรู้สึกว่าเฮ้ย กูเก่งนะที่สามารถเอาชนะในเจ้าหนี้ได้ด้วยวิธีการนี้เนี่ยคือแนวโน้มก็คือ มีความพร้อมนะฮะคือพูดง่ายเครดิตไม่ดีอ่ะแล้วตอนนี้มาเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศที่ ภาระหนี้สูงมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าสัญชาตญาณของเขาในฐานะธุรกิจเนี่ย จะทำให้เขาตัดสินใจอะไรบ้าๆในระดับประเทศหรือไม่นี่คือประเด็นที่หนึ่งอเมริกาเนี่ยจะเบี้ยวหนี้เนี่ยหรือจะอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยก็ด้วยการตัดสินใจของตัวเองเท่านั้นอเมริกาก็จะสามารถชำระหนี้ได้โดยตลอดอย่างน้อยก็คือพิมพ์เงินมาพิมพ์ดอลลาร์มาคืนก็ทำได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อ ที่อเมริกาหลายๆประเทศก็แก้ปัญหา การชำระหนี้ด้วยการ ยอมให้เกิด สภาวะเงินเฟ้อในประเทศของตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดโดยเจตนานี่ก็คือนั่นคือการฆ่าตัวเองอย่างแท้จริงเลย
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ทีนี้คือประเด็นในตลาดพันธบัตรเนี่ยก็ดูน่ากังวลใจอยู่ไม่น้อยนะคะ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองที่เราเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพุ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหลายประเทศพุ่งขึ้นด้วยนะคะ ยุโรปญี่ปุ่นนี่หนักเลยนะคะ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งตัว 30 ปี 40 ปีนะคะ คุณกรณ์กังวลใจกับปัญหาในตลาดพันธบัตรนี้หรือเปล่าคะ ทั้งอเมริกาด้วยญี่ปุ่นด้วยค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่า สิ่งที่เมื่อกี้เราพูดกันไปก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของรัฐบาลไม่ว่าจะอเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาหันมาออกพันธบัตรระยะสั้นแทน นะซึ่งก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่า นักเศรษฐศาสตร์จะกังวลนะครับ เวลา รัฐบาลทำอย่างนี้ก็คือกู้ระยะสั้นเพื่อใช้เงินระยะยาว มันเกิด mismatch เกิดขึ้นแล้วก็ มันทำให้เสถียรภาพ ทางการเงิน ของแต่ละประเทศที่มีนโยบายการกู้ยืมแบบนี้เนี่ยมันลดลง นะฮะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ย ทุกอย่างที่ทำที่มันขัดต่อหลัก เศรษฐศาสตร์ที่ตลาดยอมรับเนี่ยนะก็จะทำให้ ระดับความเสี่ยงมันสูงขึ้น fragility มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้นทุนสุดท้ายก็คือต้นทุนการกู้ยืมมันสูงขึ้น นะครับ ตรงนี้มันก็คือเพิ่มต้นทุนให้กับระบบการเงินของโลกนะฮะซึ่ง ก็ไม่น่าที่จะเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะระดับความกังวลใจกับหนี้ของอเมริกาแล้วก็ปัญหาที่มาจากตลาดพันธบัตรเนี่ยทำให้เกิดการพูดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าอเมริกาจะจ่ายหนี้ไม่ไหวสุดท้ายเขาจะต้องเบี้ยวหนี้หรือเปล่านะคะ คุณกรณ์มองสถานการณ์หนี้ของอเมริกายังไงบ้างคะหลายๆฝ่ายนี่ออกมาเตือน Dalio นี่เตือนบ่อยมาก JP Morgan Chase CEO คุณเจมี่ ดีมอนล่าสุดก็เพิ่งออกมาเตือนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมคือ เอาอย่างนี้ก่อนนะฮะเอาระดับตัวบุคคลก่อนนะครับก็คือผู้ตัดสินใจผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดก็คือประธานาธิบดีทรัมป์คือประวัติส่วนตัวของทรัมป์ในฐานะนักธุรกิจไม่ค่อยดีในเรื่องนี้พูดง่ายๆนะครับคือคนที่เคยเบี้ยวหนี้มาก่อนต้องพยายามรู้สึกว่าเฮ้ย กูเก่งนะที่สามารถเอาชนะในเจ้าหนี้ได้ด้วยวิธีการนี้เนี่ยคือแนวโน้มก็คือ มีความพร้อมนะฮะคือพูดง่ายเครดิตไม่ดีอ่ะนะฮะ แล้วตอนนี้มาเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศที่ ภาระหนี้สูงมากแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าสัญชาตญาณของเขา ในฐานะธุรกิจเนี่ย จะทำให้เขาตัดสินใจอะไรบ้าๆในระดับประเทศหรือไม่นี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามองอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย คืออเมริกาเนี่ย จะเบี้ยวหนี้เนี่ย หรือจะไม่ จะอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ย ก็ด้วยการตัดสินใจของตัวเองเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติทางสภาเนี่ยไม่อนุมัติถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ อเมริกาก็จะสามารถชำระหนี้ได้โดยตลอดอย่างน้อยก็คือพิมพ์เงินมาพิมพ์ดอลลาร์มาคืนก็ทำได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อ ที่อเมริกาหลายๆประเทศก็แก้ปัญหา การชำระหนี้ด้วยการ ยอมให้เกิด สภาวะเงินเฟ้อในประเทศของตัวเองเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆการเบี้ยวหนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดนะฮะ เพียงแต่ว่า เราก็แอบกังวลนะครับว่ามันจะเกิดโดยเจตนา หรือไม่แต่ถ้าเกิดโดยเจตนานี่ก็คือนั่นคือการฆ่าตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะครับซึ่งผมก็หวังอย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดนะครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะคะเราเห็นสิ่งที่เป็นปัญหาบีบคั้นคุณทรัมป์หลายอย่างนะคะล่าสุดก็อย่างที่คุณกรณ์พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะจาก พันธมิตรก็กลายเป็นศัตรูนะคะตอนนี้กำลังดูเดือดมากระหว่างคุณทรัมป์แล้วก็คุณอีลอน มัสก์นะคะ เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าคุณกรณ์มองกรณีนี้ยังไงบ้างปัญหาระหว่างคุณทรัมป์กับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคุณทรัมป์หรือเปล่าจะกระทบกับรัฐบาลไหมหรือว่าจะกระทบกับ สถานะของอเมริกายังไงคะ
ผมคิดว่าทรัมป์เขากังวลนะครับประเด็นนี้เพราะว่า เขาไม่เคยมี คู่ต่อสู้นะครับ ที่ทรงพลังเท่ากับอีลอน มัสก์มาก่อน นะครับทรงพลังในด้านที่ทรัมป์เขาใส่ใจด้วยต่างหากอย่างเช่นทรงพลังในโลกโซเชียล นะฮะอันดับแรกสิ่งที่มัสก์ทำได้ทันทีเลยนะครับก็คือ ปรับอัลกอริทึมของตัวทรัมป์เอง ให้การสื่อสารของทรัมป์เนี่ย ประชาชนเข้าไม่ถึง นะครับอันนี้คือเขาทำได้ทันทีเลยนะในทางตรงกันข้ามเนี่ย
ค่ะ
มัสก์พูดอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะยิงไปให้ถึงมือ ประชาชนทุกคนที่มีแอปเขาอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับนี่คือคู่แข่งที่ทรงพลังมากๆยังไม่นับถึง เงินที่ทรัมป์มีมากกว่าโทษทีฮะที่อีลอน มัสก์มีมากกว่าทรัมป์หลายเท่าในขณะเดียวกันมองทางตรงกันข้ามเนี่ย เราก็ได้เห็นว่า ทรัมป์ออกมาขู่ เรื่องของการงด มาตรการ การช่วยเหลือ รถยนต์ EV หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถทำให้หุ้น Tesla ปรับลดลง 10% ได้ภายใน 1 วัน นะครับ SpaceX เองเนี่ยก็มี รัฐบาลเป็นลูกค้าสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น NASA หรือว่าหน่วยงานอื่นซึ่งแน่นอนที่สุดถ้าทรัมป์เร่นแรงในการที่จะเบี้ยวสัญญาหรือว่าแก้สัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สามารถที่จะ สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของอีลอน มัสก์ได้ เช่นกันคือต่างคนต่าง มี อาวุธในมือพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีหลายผู้สังเกตการณ์ทางการเมือง ที่อเมริกาเนี่ยคือเขาก็คาดเดาว่าเดี๋ยวหน้าที่จะต้องเกิดการคุยกัน เบื้องหลังแล้วนะครับแล้วก็หน้าที่จะต้องมีการคล้ายๆแบบถอยคนละก้าวเพื่อรักษาผลประโยชน์ ของทั้งสองฝ่าย นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นะแต่แนวโน้มที่คือพูดง่ายๆสถานการณ์ระหว่างสองคนนี้มันจะคลี่คลายลงนะครับคืออ่อนลง
ค่ะ
ต้องถือว่ามี แต่ก็เป็นสองคนที่คาดเดาได้ยากจริงๆนะครับในแง่ของ อารมณ์ แล้วก็ตรรกะในความคิดเพราะนั้นพูดยากครับแต่เป็นเรื่องที่ ถ้าพูดตามตรงหลายๆคนก็ ดูด้วยความ สะใจนะครับ ประมาณคล้ายๆกับ มันก็พอเห็นได้ว่าสักวันหนึ่งก็คงจะต้องแตกหักกันแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเร็วและรุนแรง ทันทีทันใดเหมือนกับที่ปรากฏในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ค่ะแต่คือถ้ากลับ ในแง่ของการลงทุนนะคะหรือว่าคือในแง่ของกับธุรกิจของเครือ Elon Musk เนี่ยการมีทรัมป์เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยก็เป็นภาพลบเป็นความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะคุณกรณ์
มากครับนะครับคือแค่ดูหุ้น Tesla วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเสี่ยงแค่ไหนใช่ใช่
ลบ 14% ค่ะ
มันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นมัน แต่ ก็อีกครับมัสหลายๆครั้งก็ดูเหมือนจะไม่ ไม่แคร์กับเรื่องแบบนี้นะครับระดับความบ้าพอๆกันนะครับระหว่างทั้งสองคนก็เลย แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยเหตุและผลเนี่ยเขาก็น่าที่จะ เพลาๆมือกันทั้งสองฝ่ายอย่างน้อยที่ปรึกษาของทั้งสองฝ่ายก็คงที่จะ คอยตักคอยเตือนนะครับว่าเฮ้ยพอแล้วนะครับไม่เกิดประโยชน์ต่อใคร นะฮะ ในการที่จะสู้รบกันอย่างเปิดเผยในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ต่อไปนะครับ แต่ผมคิดว่าผลต่อการเมือง ในระยะยาวมีนะครับผมคิดว่า มาสะท้อนให้เห็นว่า ในมุมมองของผมเนี่ยทรัมป์เลยจุดพีคไปแล้ว นะครับ ในยุคที่เขามีคนอย่างมัสเป็นพันธมิตรเนี่ยผมต้องถือว่าเขาแข็งแกร่ง มากกว่ายุคที่เขามีคนอย่างมัสเนี่ยเป็นศัตรู นะครับหรือถึงแม้ไม่ถึงเป็นศัตรูแค่ไม่เป็นมิตรเนี่ยก็ทำให้เขา อ่อนแอลงแล้ว นะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามัสเนี่ยก็สามารถที่จะหันไปสนับสนุน นักการเมืองคนอื่นได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ พวก Republican คนอื่นเนี่ยนะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะไม่ ออตามทรัมป์ในทุกๆเรื่อง นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าโดยรวมเนี่ยคือมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทรัมป์พ้นจุดพีค นะครับ พ้นจุดที่เขาแข็งแกร่งที่สุดไปแล้วนะครับแล้วก็แนวโน้มตอนนี้นี่ก็คือจะ อ่อนแอลง มันจะส่งผลดีนะครับในมุมของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของทรัมป์นะครับมันจะส่งผลดี ว่าเขาก็จะมีกำลังแรงกำลังใจในการที่ จะไป สู้รบกับคนโน้นคนนี้ น้อยลงนะครับท่าทีที่เขามีกับจีนเนี่ยผมคิดว่า ก็ดูเหมือนอาจจะเริ่มอ่อนลงเพราะว่า อยากที่จะเห็น เรื่องนั้นมันคลี่คลายนะครับไม่งั้นสู้ศึกสู้รบไปทุกๆด้านเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ลำบาก
ค่ะดังนั้นคือ วิวาทะหรือว่าความขัดแย้งระหว่างคุณทรัมป์กับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกถูกไหมคะมันอาจจะมีผลเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของนโยบายของคุณทรัมป์แล้วก็มีผลกับเรื่องของปฏิกิริยาหรือว่านโยบายของคุณทรัมป์ที่จะกระทำต่ออเมริกาแล้วก็กระทำต่อทั้งโลกเลย
มันมีแน่นอนครับแล้วก็เขามีการ วิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงว่า อีลอน มัสก์เนี่ยอาจจะตั้งพรรคที่3นะครับ เพื่อที่จะมา เป็นทางเลือก ให้กับคนอเมริกันที่อาจจะเบื่อกับทั้ง Republican เบื่อทั้ง Democrat นะครับถามว่าเขามีกำลังทุนเพียงพอไหมที่จะตั้งพรรคที่3ได้มีแน่นอน นะแล้วเขาเคยพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องดูว่า เขา เอื้อมกับ ประสบการณ์สั้นๆที่มีในการทำงานการเมืองนะครับ หรือไอ้ความ อัดอั้นตันใจที่เขายังมีอยู่ ในความตั้งใจของเขาที่ จะ ปฏิรูประบบการเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำให้เขาเดินไปสู่การ ตั้งพรรคนะครับแต่มีการวิเคราะห์ว่า แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางทางเลือกทางหนึ่งที่อีลอน มัสก์อาจจะเลือกเดินโดยเฉพาะถ้าสมมุติทรัมป์มีท่าทีในการกลั่นแกล้งเขาทางการเมืองต่อเนื่องนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ